เคาน์เตอร์ครัวนะครับรูปแบบงานทาวน์โฮมทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวทรงตัว L นะก็จะเป็นตัวสั้นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวยาวแบบนี้ผนังเนี่ยที่คุณเห็นนะเราไม่ได้ใช้ผนังเดิมโครงการนะเราเป็นการก่อเบิ้ลทั้งหมดนะพายหรือประตูออกใหม่ทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูสไลด์สามตอนแบบนี้เดี๋ยวผมสไลด์ให้ดู อืส นี่ เห็นไหมครับสไลด์สามตอนแบบนี้นะ หน้าบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับที่ผมกำลังยืนถ่ายคลิปอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นบ้านทาวน์โฮมที่จัดเต็มมากๆนะไม่ว่าจะเป็นงานหลังคาหน้าบ้านนะก็ลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดงานห้องครัวหลังบ้านอีกก็ลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดด้วยความที่ว่าลูกค้านะครับเขาเจอปัญหาเรื่องพื้นทรุดเป็นอย่างมากนะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ รั้วโครงการเนี่ยนะครับกับตัวเสาเนี่ยเห็นไหมเรื่องของระดับความห่างเนี่ยที่มันทรุดตรงลงมาเนี่ยคือโหดมากๆคราวนี้ลูกค้าก็เลยแบบว่าเก็บเงินตั้งใจอดใจทีเดียวแล้วก็ต่อเติมแบบจัดเต็มไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับมีบ้านที่ทรุดหนักๆนะผมแนะนำเลยว่าลงเสาเข็มไมโครไพล์คือดีที่สุดหน้าบ้านเราถ่ายคลิปไปแล้วถ้าใครอยากไปดูนะครับก็ไปติดตามวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้ครับจะมาถ่ายหลังบ้านให้ดูว่าเป็นแบบไหนกันบ้างเพราะฉะนั้นใครพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวตามมาเข้ามาครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านฟอร์จูนสุวรรณภูมินะครับหน้างานหลังนี้ครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้มีงานหลังคาหน้าบ้านใช่ไหมแล้วก็ต่อเติมหลังบ้านโดยที่หลังบ้านนะครับก็ลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเหมือนกันเปิดมาว่าหน้างานหลังนี้ครับจะมีความพิเศษอย่างนึงก็คือเรื่องของการแบ่งโซนกั้นโซนเนี่ยลูกค้าจะไม่ได้รับนะครับลูกค้าจะรับเป็นงานก่อผนังยาวเลยก็คือตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับยาวมาเลยครับจนถึงฝั่งนู้นนะครับผนังเนี่ยที่คุณเห็นนะเราไม่ได้ใช้ผนังเดิมโครงการนะเราเป็นการก่อเบิ้ลทั้งหมดนะเพื่อที่จะแยกโครงสร้างทั้งหมดดีกว่าก็จะดีที่สุดครับเพราะว่าให้มันอยู่ในเรื่องของพื้นฐานงานฐานรากที่เราทำทั้งหมดเพราะว่าไงไมโครไพล์เนี่ยความแข็งแรงก็คือเท่าๆกับตัวบ้านอยู่แล้วนะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูห้องครัวกันนะครับอันดับแรกนะห้องครัวที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ครัวนะครับรูปแบบงานทาวน์โฮมทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวทรงตัว L นะก็จะเป็นตัวสั้นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวยาวแบบนี้นะครับตัวสั้นเนี่ยก็คือปกติเราก็ใช้เป็นเรื่องของที่มันเป็นเตาแก๊สนะครับก็ประมาณสักเกือบเกือบเมตรยี่สิบเมตรนึงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับในส่วนของหน้างานนั้นๆว่ามีพื้นที่ด้านหลังเหลือเท่าไหร่อย่างนี้ครับก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ผมคิดว่าน่าจะสักประมาณเมตรหนึ่งเป็นสักประมาณเมตรหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะวางเรื่องของเตาสองหัวแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเรื่องของหน้าบ้านเนี่ยอาจจะใส่บานคู่ไม่ได้แล้วก็ต้องใส่เป็นบานเดี่ยวแบบนี้แทนนะครับด้วยความที่ว่าเป็นพื้นที่ที่จำกัดนะก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับเรื่องของฮูดก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนี่คือแบบว่าเกือบนิดเดียวเองนะประมาณสักเซนสองเซนเองนะแต่ก็ยังติดตั้งได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับหน้างานหลังไหนที่มีปัญหาหรือว่าติดปัญหาอะไรไงเราก็จะสามารถดีไซน์ออกมาให้เข้ากับรูปแบบการใช้งานได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ยาวนี้นะครับจะเป็นส่วนที่จะมีในส่วนของลิ้นชักนะครับแล้วก็ในส่วนของซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างจานเนี่ยจะเป็นซิงค์ล้างจานที่อยู่ในแพ็กเกจเราเลยนะบางทีถ้าใครแบบเห็นคลิปหลายคลิปแล้วแล้วอยากรู้ว่าซิงค์ในแพ็กเกจเราเป็นแบบไหนนะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้แหละจะมีอ่างล้างนะครับแล้วก็มีที่พักอันหนึ่งนะครับเรื่องของหน้าบานก็จะเป็นบานคู่และปกติเนี่ยจะเป็นในส่วนของบานคู่ใต้ซิงค์บานคู่ใต้เตาแต่ว่าตรงนั้นก็ต้องตัดไปเหลือแค่บานเดี่ยวนะครับสำหรับใส่ถังแก๊สแบบนี้ เห็นไหม นะครับตรงนี้ก็สามารถ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากับลักษณะหน้างานได้นะครับเรื่องของตู้ลิ้นชักอะไรประมาณนี้แล้วก็มีให้หมดเลยก็คือถ้าคุณมองเห็นตรงนี้นะนะตรงเคาน์เตอร์เนี่ยกระเบื้องเราออกให้กล่องละสองร้อยหน้าบาร์เรามีให้เคียงล้างจานเรามีให้แล้วก็ถ้าคุณจะต้องซื้อก็คือจะมีแค่ตัวเตากับฮูดดูดควันเท่านั้นเองแล้วก็ในส่วนของตู้แขวนนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณอยากได้ก็ซื้อเข้ามาได้เราติดตั้งให้หมดอะไรก็ตามที่เป็นงานติดตั้งภายในห้องครัวหรือส่วนที่เราต่อเติมเนี่ยถ้าไม่ใช้ไฟฟ้านะครับเราจะติดตั้งให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจบงานเรื่องห้องครัวนะก็สามารถเลือกเป็นแพ็กเกจบ้านทาวน์โฮมหลังกลางแบบนี้ก็ได้นะครับคือจบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของระบบน้ำดีน้ำทิ้งนะไม่ว่าจะเป็นน้ำดีน้ำทิ้งของซิงค์ล้างจานน้ำดีน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าหรือว่าจะเป็นก๊อกน้ำแบบนี้นะครับเราก็จะเดินทางใหม่ทั้งหมดคุณแค่แจ้งเท่านั้นเองว่าอยากได้อะไรไว้ตรงไหนบางทีคุณอยากจะเอาในส่วนของเครื่องซักผ้ามาสลับกับเรื่องของตู้เย็นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณบอกเท่านั้นเองว่าอยากได้แบบไหนเราทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของโซนซักล้างแล้วแต่ว่าเป็นโซนซักล้างที่ไม่ได้มีเรื่องของโซนกั้นเปียกกั้นแห้งอะไรประมาณนั้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าลูกค้าบางคนนะรู้สึกว่าพอมันมีผนังกั้นตรงกลางแล้วมันทำให้เหมือนแบบด้านหลังมันแคบอะห้องครัวมันแคบอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากให้ความรู้สึกนั้นหายไปก็สามารถทำเป็นในส่วนของการก่อผนังสามด้านแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ยาวๆแบบนี้เลยนะครับเรื่องของปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับก็ติดตั้งระบบใหม่ให้ทั้งหมดเพราะว่าอย่าลืมนะครับถ้าสมมติเราต้องทำงานฐานรากใหม่เนี่ยเราต้องยกแทงน้ำออกใช่ไหมแล้วก็ทำงานฐานรากแล้วก็กลับมาติดตั้งใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้เราดูแลให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของ การระบายอากาศนะครับหลังนี้นะครับเลือกรับเป็นตัวพัดลมดูดอากาศแบบนี้นะครับรู้สึกว่าพัดลมดูดอากาศตัวนี้จะมีในส่วนของตัวกรองน้ำมันด้วยถูกไหมเพราะว่าบางทีเราประกอบอาหารเงี้ยแล้วควันจากอาหารขึ้นแล้วฮูดดูดไม่หมดเนี่ยมันก็จะอยู่ในห้องนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ที่จะดูดอากาศออกไปอีกทีนึงครับแต่ตรงนี้ก็คุณต้องคุยกับเพื่อนบ้านก่อนนะด้านหลังว่าเขาโอเคไหมหรือว่าทางนิติมีกฎข้อกำหนดอะไรยังไงบ้างนะครับคุยไว้ก่อนก็จะดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับส่วนของกระเบื้องผนังเนี่ยนะครับคุณเห็นไหมกระเบื้องผนังจะมีฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งตรงนู้นตรงนี้จะเป็นส่วนที่เรานะครับปูกระเบื้องผนังให้ทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยพื้นที่การการปูกระเบื้องผนังเนี่ยมันจะอยู่ในขนาดสองเมตรสามเมตรแล้วก็สองเมตรแบบนี้ก็รวมแล้วเจ็ดเมตรที่เราปูกระเบื้องผนังให้แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยเป็นการก่อผนังครับยาวมาทั้งหมดเลยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มการเพิ่มส่วนต่างของการปูกระเบื้องผนังนะครับแล้วก็ที่ผมแล้วก็ที่ผมยืนตรงนี้นะก็เป็นส่วนที่ลูกค้านะครับต้องการที่จะทำเป็นเรื่องของโซนเปียกนะครับโซนเปียกคืออะไรก็คือเห็นไหมครับจะมีเรื่องของตัวกรองน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีการก่อเขิบทั้งหมดหรือว่าธรณีนะครับเพื่อที่จะให้โซนตรงนี้นะครับเป็นโซนที่สามารถซักผ้าได้อะไรได้แบบนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครนะครับสนใจหรือว่าอยากจะทำในส่วนของงานห้องครัวที่เป็นการก่อผนังยาวแบบนี้เลยก็รูปแบบหน้างานจะออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องฝ้านะครับหลังนี้นะครับลูกค้าไม่ได้เลือกรับฝ้านะเรื่องของหลังคาโชว์โครงก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าสไตล์แบบไหนที่คุณชอบก็สามารถบอกได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ใส่เป็นแผ่นช่องแสงหนึ่งช่องประมาณนี้ผมคิดว่ากลางวันก็แสงน่าจะแบบว่ากำลังโอเคเลยเพราะขนาดตรงนี้นะก็เปิดไฟมาสามดวงกับเรื่องของแสงตรงนั้นหน่อยๆหนึ่งก็ครัวก็ไม่ได้มืดมากนะครับไม่ได้ดูแบบว่าอึมครึมหรือทึบอะไรประมาณนี้เลยและขึ้นอยู่ว่าคุณอยากได้แบบไหนขอให้บอกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รางน้ำขึ้นไหม รางน้ำเนี่ยที่อยู่ชิดมุมนู้นนะก็เป็นตัวรางน้ำนะที่เรื่องของวัสดุหรือสเปคอ่ะก็คือเหมือนกันหน้าบ้านเลยเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าคุณจะต่อเติมตรงไหนก็แล้วแต่หลังคาคุณใหญ่เล็กหรือว่าอะไรตรงตรงไหนก็แล้วแต่ที่เป็นงานหลังคารางน้ำเราจะคง standard ที่ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยที่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของประตูนะปกติแล้วเนี่ยประตูอ่ะบ้านทาวน์โฮมเราก็จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนกันเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของประตูกระจกสไลด์สลับอยู่แล้วถูกไหมแต่ทีเนี้ยนะครับงานงานหลังนี้ครับลูกค้ารื้อประตูออกใหม่ทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูสไลด์สามตอนแบบนี้เดี๋ยวผมสไลด์ให้ดู อืส นี่ เห็นไหมครับสไลด์สามตอนแบบนี้นะตรงนี้จะเป็นบาน fix นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตอนสไลด์ที่หนึ่งตรงนี้เป็นตัวสไลด์ที่สองนะครับก็สามารถเพิ่มพื้นที่การเปิดประตูได้มากยิ่งขึ้นเพราะบางทีอ่ะ ถ้าคุณทำเป็นประตูกระจกสไลด์สลับอ่ะมันก็จะเปิดได้แค่ไม่ซ้ายก็ขวาถูกไหมแต่คุณอยากได้แบบกว้างๆแบบนี้เลยนะก็สามารถที่จะเลือกรับเป็นเรื่องของสามตอนแบบนี้ก็ได้แต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อยนึงเพราะว่าเรื่องของรางที่เราทำออกมาเนี่ยมันจะเป็นรางที่แบบว่าต้องเบิ้ลแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของความสวยงามของประตูบานนี้ก็คือลูกฟักเห็นไหมจะเป็นลูกฟักทั้งหมดสามบานแบบนี้เลยนะครับ นี่ปุ๊บเป็นลูกฟักเป็นลูกฟักเล่นลายแบบนี้ก็จะเป็นในรูปแบบแบบสไตล์แบบว่า English Garden อะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับไอ้ส่วนของเฟรมเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกันจะเป็นสีขาวสีดำหรืออะไรแบบนี้ขอแค่แจ้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับของประตูหน้าบานนี้นะครับเป็นรางแขวนข้างบนนะครับรางแขวนข้างบนคืออะไรเห็นไหมในส่วนของรางเนี่ยครับมันจะเป็นการเกาะบนรางตรงนี้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นนะด้านล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่แฟลตแล้วก็เรียบไปเลยนะครับไม่มีเรื่องของความสะดุดในส่วนของตัวรางด้านล่างตรงนี้ถ้าใครอยากได้อยากได้เป็นแบบนี้ก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันนะครับรูปแบบเรื่องของไอ้ตัวประตูกระจกนะครับเราจะเป็นรูปแบบในการสั่งตัดใหม่ทั้งหมดทุกหน้างานเราจะไม่ได้มีสต็อกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถสั่งได้หมดเลยว่าอยากได้อยาก custom แบบไหนอยากได้แบบไหนนะครับสามารถบอกได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับหน้างานห้องครัวหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับที่บริษัท Dmtcons and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์ห้องออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องครับหรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดสามารถ search ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเรานะครับทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานเลยนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้สำหรับวันนี้ก็มีมานี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับฝากห้องครัวด้วยครับ Let's go.